ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sleeper Car นะครับ อยู่กับผมปาด Sleeper Car วันนี้นะครับผมจะพาไปที่ปทุมธานี ไปร้านรุ่นน้องผมเขามีไดฮัตสุสวยๆอยู่หนึ่งคัน แล้วก็มีซิฟิโลอีกหนึ่งคัน แล้วก็วันนี้ก็มีภารกิจอีกนิดนึง คือเพื่อนอ้ำเขามี Civic FD อีกหนึ่งคัน ตอนนี้เขากำลังจะไปซื้อ header ที่ P1N1 จะไปซื้อ header ใส่ของเพิ่มใช่ไหมเพื่อน
ครับ เป็น header FD2 ครับ
เป็น header FD2 นะครับ ตรงรุ่น
ตรงรุ่น
ใส่เกต Civic FD สภาพเป็นไงเห็นยังเพื่อน
ก็สวยอยู่นะ ในรูปนะ
งั้นเดี๋ยวเสร็จงานเพื่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปงานเพื่อนต่อนะโอเคอะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันรอบหน้านะครับ
มาถึงร้านน้องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก้าวกำลังจะพาไปหาน้องต้อเจ้าของรถ สีเขียวนะครับ เป็นไดฮัตสุสีเขียว นี่ครับ คันนี้ครับ พิเศษตรงไหน เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามดู แล้วเดี๋ยวก็ถามรายละเอียดน้องเข้าไปว่ายังไงต่อนะครับ มาเจอเจ้าของตัวเป็นๆแล้วครับ
อ้าวทำไมพี่
สวัสดีครับน้องต้อ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายคันเขียวหน่อยได้ไหม
ได้เลย
แล้วขอสัมภาษณ์อีกหน่อยได้ปะ
ได้พี่ได้
คืองี้พี่อยากรู้ว่ารถเราคันนี้เป็นรุ่นอะไร
ไดฮัตสุ L500
L500 งั้นเดี๋ยว เราไปตามดูกันเลย
ได้ครับ
โอเค
อ่ะเชิญ
เจ้าคันเขียวเนี่ย อีกทีเผื่อท่านผู้ชมเขาจะได้รู้ว่าคันเขียวเนี่ยมันยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร
ไดฮัตสุ L500
แล้วมันแตกต่างกับรถธรรมดาแบบไหนยังไง
ก
กับบ้าน็เรา
มี มันจะมีเพิ่มขึ้นมาคือ ข้างหลังเป็นคอยสปริงแล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อ
แต่บ้านเรามันจะไม่เป็นเหรอ
เป็นแหนบ
บ้านเราจะเป็นแหนบ
ใช่เป็นแหนบ
แล้วที่มาของรถคันนี้ได้มายังไง
ก็ได้มาจากพี่ชัด เขาอยู่ที่พิษโลก
อ๋อ รู้จักกันหรือไง
ก็รู้จักแกทางเพจแกดังมานานแล้วแหละ
อ๋อเขาดังทางมิล่าใช่ไหมเขาเรียกมิล่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ไดฮัตสุมิล่า
ข้างหลังพี่เห็นเขาเขียนว่าคลาสสิกตอนถอยเมื่อกี้
มันก็จะเป็นรุ่นคลาสสิก
มันแต่เราไม่มีคลาสสิกกับไม่คลาสสิกใช่ไหม
ใช่
แล้วคลาสสิกมันจะเป็นไง
ถ้า คลาสสิกจะเป็นไฟกลม แล้วก็ภายในลายไม้
ไฟกลม ถอยนิดนึงกล้องจะได้เห็นด้วยอ๋อภายในจะเป็นตากลม แล้วก็ลายไม้
อ่า
ล้อนี่พิมพ์นิยมเลยใช่ไหม
ก็ได้อยู่นะเขาก็เล่นกันอยู่
แต่มันเล็กนะ
เล็ก13
หายากวะ
ถ้าของไทยอะมีเยอะ แต่ของนอกก็ต้องประมูลเอา
คันนี้
กับคนที่ขาย
บิดมาประมูลมา
เออประมูลมา
ยาฮู
ใช่พี่เขาจัดการให้หมดเลย
อ๋อเท่าไหร่วะสี่ล้อเนี่ย
รู้สึกจะ20,000
20,000
ประมาณ
ตกล้อ5,000แล้วยางอะไรเนี่ย
ก็ยางก็เป็นยางจีน
อ๋อไม่เป็นไรเน้นใหม่ไว้ก่อน
เออนันกัง
ไม่เป็นไรยางใหม่มันก็พอๆกันแหละ
ใช่มันถ้ามีก็จะคือเป็นยาง soft เลยของญี่ปุ่นโยโก
แต่รถมันสวยมากเลยนะกลับไปนี่สีมาอย่างนี้หรือว่าเราก็ต้องมาทำสีเอง
ทำเพิ่มทำ
ทำเพิ่ม
สีอย่างเดียวก็50,000
อ่ะไล่พี่หน่อย กันชนหน้านี่พี่รู้มาว่าของแต่งเหมือนกันป่ะ
แต่งมันมีเขี้ยวหน้าหลังมันมีเขี้ยว
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ ลิ้น
ลิ้นก็เป็นลิ้นคาร์บอน
คาร์บอนนี่ตรงรุ่นหรือว่าเรายังไงแบบไหน
ตรงรุ่นตรงรุ่น
สปอตไลท์ตรงกระจังอ่ะ
ก็ใส่เพิ่มเป็นของของเขา
ตัวแต่ง
ใช่
แล้วไฟหน้าขอบเหมือนโฟกเต่าอะที่มีเปลือกตานี่เขาเรียกอะไร
อ่ะ เขาเรียกหมวกมั้งน่าจะเรียกหมวกเออใส่หมวกก็ซื้ออีก
หมวกเหรอ ของแต่งวะ
ของแต่ง
<laughs> แล้วแก๊ปหลัง
แคปหลังก็ใช่เอวหลังก็ใช่
เหรอมือจับ
มือจับก็ใช่
ฝากระโปรง
ฝากระโปรงก็เป็นงานเพียว
เพียวคาร์บอน
ใช่
ดีมากภายใน
ภายในก็เป็นสีดำก็เปลี่ยนเหมือนกัน
เป็น
เป็นของเดิมจะเป็นลายไม้เราเอาเป็นรุ่นสีดำใส่เพราะเราไม่ค่อยชอบ
อ๋อ เข้าใจ
ก็เปลี่ยนทั้งคอนโซลเลย
ยกทั้งใหม่หมดเลย
คอนโซลเรือนไม้หมดเลย
คือภายในเปลี่ยนใหม่หมด
พวงมาลัย พวงมาลัยไฟฟ้า
แต่ตรงรุ่น
ตรงรุ่น
ไฟฟ้าที่ของเขาไฟฟ้า
ใช่
โอ้โห
ไฟฟ้าหมดเลยแล้วก็เบาะ
บอกเป็นของอะไรเห็นปักแดงๆอยู่
ก็เป็นชื่อชุด part มันมั้งแบบอเวนสโต
อาเวนสโต้
เออใช่
โอ้โห ทั้งหมดเนี่ยเหลืออะไรเดิมมั่ง
น่าก็จะน่าจะมีแต่ body
กระจกหน้ากระจกท้ายกระจกนี่พวกนี้ก็เปลี่ยนเหรอ
ไม่ของเขา
อ๋อก็คือเหลือแต่ body กับกระจกรอบคัน
ใช่
แล้วพี่เมื่อกี้นอกรอบนะครับท่านผู้ชมผมไปเปิดท้ายรถขึ้นมา ที่เติมน้ำฝนข้างหลังอ่ะยังมีเสน่ห์เลย
มันเป็นของเขาหมดเลย
มันอยู่ในซอกข้างๆแล้วที่ใช้มานี่เป็นของต้อมากี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่ อืมปีนี้เข้าปีที่สองหรือสามนี่แหละ
กินน้ำมันไหม
ไม่นะ
ไม่ใช่ครับที่ถามกินน้ำมันหรือเปล่าเพราะว่าคันนี้ของน้องเขาเป็นเครื่องเทอร์โบด้วย
660เทอร์โบ
660เทอร์โบ
รหัสเครื่อง JBJL
นี่ครับลึกจริง <laughs> JBJL
มันจะเป็นสี่สูบ
4 สูบ
กับสามสูบ
6อันนี้เป็น
สี่สูบ
4เทอร์โบ
ใช่60
660 ซีซีเฮ้ยมันก็พอๆกับบิ๊กไบค์เลยนี่หว่า
ก็พอๆกัน
เครื่องบิ๊กไบค์มันเนี่ย
ไม่เล็กกว่าเยอะ
เล็กกว่าเยอะแต่ว่าเป็นเทอร์โบเทอร์โบลูกแค่นี้ป่ะ
ใช่ กำปั้นนี่มั้ง
เหรอ
เออลูกนิดเดียว
ดึงอยู่ป่ะ
ก็ boost ประมาณ 0.6
โอ้โห 0.6 เลยเหรอ boost standard เหรอ
อืม ใช่
ลูกการข้อก็ของเดิมอ๋อเครื่องมันเป็นเทอร์โบอยู่แล้ว
ใช่ เดิมๆเครื่องไม่ได้ทำอะไรก็มีแค่เก็บสวยเฉย
อ๋อ เก็บตัวเฉยๆเดี๋ยวขอพี่ดูหน่อย
เอาได้
แล้ว เห็นบอกว่าเปลี่ยนกล่องมาด้วยเป็นกล่องอะไร
ก็ใส่เป็นกล่องปลดรอบของญี่ปุ่น
ปลดรอบญี่ปุ่นด้วย
ของเดิมโรงงานเขาจะล็อกอยู่135
คือความเร็ว
ใช่
แต่คันนี้
ก็ปลดหมดแล้ว
หมด limit แล้ว
ใช่ทะลุเลย
อ๋อ
ทะลุเลย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพาพี่ไปนั่งหน่อยนะ
ทะลุเลย
จริงๆนะถ้าเป็นรุ่นอื่นอ่ะพี่ก็แบบไม่เฟี้ยวอ่ะพอเห็นคันนี้แล้วแบบ เฟี้ยวมากผมอยากจะมาถ่ายเลยอ่ะ
ไม่มันเป็นรถวัยเด็กผม เคยตอนเด็กเคยมีอย่างนี้คันนึงแต่ว่าอุบัติเหตุ
เอาเหรอ ไปมิดมา
แล้วก็ไม่ได้ขับอีกเลยเพราะว่ามันไม่รถเก่าต้องทำใจ มัน
เห็นเปลี่ยนทั้งคันแล้วไม่มีอะไรเก่าแล้วน้อง
มันต้องมีขับไปซ่อมไป
มันดี
ขับพังพังกลางทางก็
มีด้วยเหรอ
มี
คันเก่าหรือคันนี้
คันเก่า
อ๋อเหรอ แล้วคันนี้เป็นไง
ก็โดยรวมแล้วโอเคขับไปพิษโลกไปพัทยาไปบางแสนไประยองไปหมดแล้ว
ไปแล้วเอางี้ทริปล่าสุดถ้าไปพัทยาเมื่อกี้คุยนอกรอบกับผมน้องเขาบอกว่าไปกลับเท่าไหร่นะ
ไปกลับแต่ก่อนนะก่อนที่น้ำมันจะขึ้นนะอยู่300
300ครับท่านผู้ชมไปกลับพัทยาแต่เนี่ย
ไม่บางแสนบางแสน
บางแสนแต่เนี่ยเราอยู่ปทุม น้องอ่ะเขาเปิดร้าน car care แล้วก็สวิตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ทำไฟเบอร์
ใช่
ใช่ป่ะแล้วทำอะไรอีกบอกเลย
ใช่ ก็มีซ่อมมอเตอร์ไซค์
ซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วย
เออซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วย แล้ว
อ๋อ
ก็ แค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรเยอะ
น้องบอกผมว่าลูกค้าไม่เยอะพี่เข้ามาเลย เนี่ยผมเพิ่งได้ถ่ายครับลูกค้าเพิ่งจะหมดไป <laughs> ลูกค้าไม่เยอะแต่ดีครับเศรษฐกิจแบบนี้ ยังลูกค้าเข้าขนาดนี้ก็โอเคครับแล้วนี่ก็วิถามอีกอย่างหนึ่ง พี่สนใจอ่ะถ้าพี่อยากได้มั่งอ่ะต้องมีตังค์เท่าไหร่
ถ้าตัวบ้านเราก็อยู่ประมาณ
เฮ้ยไม่เอาดิ
ถ้าอย่างนี้ก็ประมาณ เกือบ260,000เหมือนกันนะ
เหรอ
260,000 270,000อยู่นะ
แล้วได้เท่าเราไหมหรือยังไม่เท่า
ไม่เท่าก็เป็นเดิมๆใช่
ต้องมาเก็บอีก เก็บอีกเท่าไหร่
เก็บอีกมันแล้วแต่ของอะพี่
ตอนนี้ใช่ป่ะแล้วคนเขาเล่นเยอะไหม
ใช่ ก็คนเล่นลึกๆจริงๆอะมีเยอะส่วนมากเขาจะซื้อเก็บกัน
มีเยอะ เดี๋ยวนี้พี่ชอบรถเล็กแล้วนะเพราะมันขี่ในเมืองอ่ะ
ใช่คล่องตัว
พี่อยู่กรุงเทพเข้าไปไหนที่จอดง่าย
ง่าย
แล้วมองผ่านพวกมองผ่าน
ใช่
ต้องพวกรู้
ใช่แต่ก่อนเต็มถังอยู่ประมาณ
ใช่ป่ะ
แปดร้อย
กลับมาเรื่องน้ำมันต่อเต็มถัง800
เออเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
อันนี้น้ำมันอะไร
แก๊ส95
อ๋อ95เหรอเอ้า
อืมแก๊ส
แก๊สโซฮอล์95เข้าใจ ขออนุญาตครับท่านผู้ชม รายการผมเรียวๆ โทรศัพท์เข้าครับแป๊บนึง ของต้อใช้เต็มถังเท่าไหร่
แต่ก่อนอยู่800
แก๊สโซฮอล์
แก๊สโซฮอล์95
ทำไมไม่จูนอียี่อ่ะ
ไม่อยากอะไรมันเยอะเพราะว่าหมายถึงว่ารถมันรถเก็บไง ไม่อยากไปวายสายให้มันยุ่งยาก
อ๋อ ไอ้เป็นต้องวายสายวะแค่น้ำมัน
แต่นี่ก็วายทั้งคันแล้วนะ แต่ว่าแค่ไม่อยากได้กล่องให้มันดูวุ่นวายเพราะว่าเราขี่แค่ขี่เท่ๆไงเราไม่ได้เอาแรงขนาดนั้นไง
<laughs> อ๋อเพราะว่าเรามีหลายคันว่างั้น
มันก็ไม่เชิงหรอกพี่คนนี้มันไม่ค่อยีได้ใช้
อ เมื่อกี้ ตอนผมจะมา มี Fortuner หนึ่งคัน นี่แล้วเดี๋ยวผมพาไปดู Cefiro น้องอีกหนึ่งคัน ถูกต้อง
ใช่ มีอยู่
ขี่เท่ๆ
แต่คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้
แต่คันนี้มันสวยจริงว่ะ พี่กลัวแบบ ถ้ามันมีอะไรขึ้นมาแม่งก็เสียดายนะ
ใช่ทำเก็บ
เออ
ขี่แค่เดิมๆเครื่องเดิมๆก็วิ่งไม่หมดแล้วพี่
เหรอ
พอแล้ว
พอแล้วใช่ไหม
พอ
เหลือหรือพอ
พอ
พอของน้องต้อเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าเราขึ้นรถไปแล้วอ่ะถามว่าพอของน้องต้อมันพอแค่ไหนยังไงนะครับ
อืม
เสร็จปุ๊บคราวนี้ผมถามต่อ พี่อยากรู้อีกหน่อยนึง ถ้า คันนี้ถ้าเราจะทำเพิ่มจะทำอะไรเพิ่ม หรือว่าเต็มแล้วไม่ทำแล้ว
ก็ ถ้ามีอยากได้ก็มีเบรก
อ๋อ
กับล้อชุดใหม่
อยากได้เป็นของอะไรอ่ะ
PE 37
อ๋อ ใส่สีอะไรอ่ะ
สีเดิมอย่างนี้แหละแต่เป็นของประมูล
อ๋อสีทองไหม อ๋อ
ล้อเปล่ามันตอนนี้ราคามันเกือบ70,000แล้วล่ะ
ขอบ13เนี่ยนะ
ใช่
แล้วเบรกเป็นจะเอาของอะไรมาใส่อ่ะ
วิวูด
วีวูด
อืม
อ๋อ
ถ้าเอเลดมัน
โบอินใช่ไหม
เอเลดมันแพงไป
เหมือนกัน
เหมือนกันแต่วิวูดมันเต็มเลยอะเต็มแบบเต็มล้อเลยอะ
อ๋อ ขี่คันนี้ถามนิดนึงมีความสุขไหม
มีทุกครั้งที่ได้ขับนะ
เนอะ
ทุกครั้งที่ได้ขับ
พี่สัมภาษณ์มาทุกคนนะตอนพี่ทำเทปเนี่ย ทุกคนจะบอกว่าจอดดูเป็นโมเดลอยู่บ้านก็มีความสุขแล้ว
ใช่
จริงสำหรับเรานะ เราคนเล่นรถนะ เราก็มองมันเราก็สุขอะ ตังลงไปเราก็ชื่นใจอะ อ่ะ ถึงจะไม่มีคนเข้าใจเราก็ตามขอจับมือหน่อย
อันนี้ทั้ง
<laughs> โดนเหมือนกันปะ ขอมือหน่อยน้อง
ทั้ง ทั้งทั้งขับทั้งจอดก็ชอบหมด
เออ
เพราะว่าเราชอบที่จะเอามันมาแล้วก็
มันสวยนะ มันสวยที่ตัวมันเองยิ่งมองมันก็ยิ่งสวยมันมีเสน่ห์อะ
ใช่ ใช่บางทีจอดจนฝุ่นเลยแล้วก็สตาร์ทออกมาล้างเสร็จแล้วเก็บ
ชื่นใจ
ใช่พอแค่เช็ดแค่อย่างเดียวก็มีความสุข
ท่านผบ.ทบ. ก็มีตำหนิไหมครับ
ก็มีบ้างใหม่ๆมีบ้างเดี๋ยวนี้เขา
แต่เขารู้ว่าเราชอบใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่อะไรแล้ว
โอเคงั้นน้องต้อครับเดี๋ยวพาพี่ไปนั่งรถหน่อย
ได้
พี่อยากรู้ว่าเป็นยังไงแล้วพี่ขอสักสองเกียร์
ได้
งั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราตามไปดูในรถโอเคครับไป และตอนนี้เรามานั่งในรถไดฮัตสุรุ่น
L 500
ของน้องต้อ เครื่อง650
660
660เทอร์โบ ผมว่านะครับหลังจากผมมานั่งแล้วเบาะนี้ก็นั่งสบายมากนั่งผมเนี่ยสูง175น้ำหนักก็80แล้วผมอ้วน นั่งสบายเลยครับนี่ไม่มีปัญหาอะไร ก็เหมือนรถใช้งานปกติทั่วไปรถยุคนี้ครับ น่าประมาณยุค 2000 ได้นะต่อได้ไหม
ใช่แต่จริงๆมันต่ำกว่านั้นพี่
เหรอ แล้วคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง660เทอร์โบ
ใช่
นี่ผมนั่งอยู่นี่ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกับเครื่องประมาณ 1,500 หรือ 2,000 เลยนะครับ เวลาน้องเขากดทีก็ปิ้วเป้าปิ้วเป้า ปกติ ใช้งานสบายอยากได้มากเหมือนกันนะเนี่ยขี่ดีแล้วดูภายในนะครับเนี่ย
เดิมๆก็มี
ดีมาก หลังคานี่ก็แบบโอ้โห มันเป็นเหมือนผ้าสำลีนะ
ใช่
นิ่มมากเลยอ่ะดีจริง
เดิมๆเลย
เดิมๆเลยโช้คเป็นอะไรอ่ะต่อ
โช้คเดิม แต่ว่ารู้สึกจะใส่สปริงโหลดอย่างเดียว
โช้คเดิมสปริงโหลดอย่างเดียว ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเส้นไหนต่อ
3 4 5
345วิ่งแบบ น่ากลัวเลยนะ แล้ววิ่งไม่น่ากลัวหมายความว่าคือวิ่งดีไม่ได้วิ่งแบบร่อนอะไรนะครับคือวิ่งดีนิ่มแล้วก็รู้สึกว่ามั่นคงต่อถนนเพราะต้อเนี่ย ขับมือเดียวตลอด ขี่พวงมาลัยนิ่งเลย ดีมากเลยครับ มีตังค์ก็อยากได้เหมือนกันเนี่ยเพราะผมอ่ะเป็นคนชอบรถเล็ก ต้อนึกออกไหม สมัยก่อนขี่คันใหญ่ตอนมาหาต้ออ่ะ
อ่า
ขี่แล้วมันรู้สึก ไม่ค่อยดีใช่ป่ะ
คันเล็กคล่องตัวเยอะ
เพราะใช่น้ำมัน
ประหยัดด้วย ยิ่งยุคนี้อีก
ใช่ น่าเล่นนะ โอ้โห รู้เรื่อง แล้วต้อไปไหนมาบ้างอ่ะตอนใช้คันนี้
ส่วนมากจะแค่ ขับไปหาแม่ บางทีก็ นานๆทีก็จะขับรถไกลๆสัก100-200 โลแค่นั้นแหละ
ให้มันออกกำลังกายมั่งใช่ไหม
ประมาณนั้น ส่วนมากจะขับแต่มอไซค์
อ๋อเห็นแล้วจอดอยู่ในร้าน ระวังนะขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ก็ safety อยู่
พี่เป็นห่วง เอาละครับพอเดี๋ยว โอ้โหดูเดือด มันดูเดือดหมายความว่ามันเล่นติดเท้าเลยปื๊ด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 เลย สมราคานี่บอกว่าจอดเฉยๆแล้วมันก็ชื่นใจอ่ะ นะยิ้มยิ้มยิ้ม
กว่าจะได้มาก็เหนื่อยอยู่นะพี่
ตามจีบนานไหม
นานอยู่
กี่เดือน
ประมาณ ไม่แน่ใจเรื่องเวลาแต่นาน กว่าเงินจะพร้อมกว่าอะไรอีก
อ๋อมันหลายอย่างเลยนะ
เพราะว่าที่ผมทำนี่เขารับเหมือนรับจัดสภาพเลย
อ๋อเข้าใจ
มาแต่ body แล้วก็เอาของ
ไอ้ที่มันกระดึกกระดึกเพราะว่ามันเป็นขอบสะพานครับท่านผู้ชมมันเลยกระด้างนิดนึง
แร่ๆใส่
รถมัน เขาเรียกว่ามันก็ใส่สปริงโหลดมาจังหวะรถต่ออะไรเรียกรอยต่อถนนมันจะมีนิดนึงแต่โดยรวมแล้ว อยากได้ครับดีแน่นอน งั้นเดี๋ยวผมขอ กลับกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้าว่าอัตราข้างหน้าวิ่งเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะครับเดี๋ยวขอกลับกล้องนิดนึง นี้เป็นกล้องหน้าเรากำลังจะเข้าโค้ง ให้ดูนะครับว่ามันนิ่มแค่ไหน วิ่งอยู่ประมาณ60นะครับมิล่า บอกก่อนว่าเป็นมิล่า เทอร์โบ เสียงน่ากลัวเกินเวทเกตไอโบออฟ เนี่ยครับวิ่งดีน่าใช้เดี๋ยวโล่งๆอ่ะพี่ขอ2 เกียร์
ได้
จัดให้หน่อย เดี๋ยวรอพ้นโค้งก่อน โอเคไม่ต้องปิดแอร์เหรอต่อ
ต้องมันกลับอยู่แล้ว
อ๋อดีเนอะระบบดีมากเลยเนี่ยพอรอบสูงก็ตัดเองให้ โอ้โห สุดติ่งครับผม บอกเลยว่าถ้าไปเจอก็ ทักทายได้ แต่ยกเลยน้อง นี่เดี๋ยว <laughs> โอเคขอบคุณครับต้อ
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปถ่ายที่พิโลกันต่อ
เลย เป็นเครื่องของมันเลย
ที่มันท่อนท่อนใช่ไหม
ร้านพี่หนุ่มมาแล้วนะครับ
ครับ นี่
อันนี้คือ FP2 ใช่ไหมพี่
FD2 ครับ ถ้าเป็นออโต้แค่นี้พี่ก็พอแล้ว เพราะว่ามันเป็น4 4 2 1 มาอยู่แล้วไง
อือฮึ
เออ เหลือแล้ว เหลือแล้ว
อันนี้ก็จ่ายตังค์นะครับ อันนี้เป็นของ FD2 Standard อันนี้เป็นของ DC5 ที่ไม่เหมือนกันคือตรงนี้ ถ้าเป็น FD2 ดูง่ายๆเลยมันจะอ้อมข้างบน ถ้าเป็น DC5 เนี่ยมันจะมุดลงข้างล่าง สำหรับเครื่อง K24
ไป body FD
ใน body FD พี่หนึ่งเป็นคนให้
ได้เลย
ความรู้ครับ
ได้เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยคือถ้าไม่ใช่ของมันเนี่ยมันใส่ด้วยกันไม่ได้เลยนะเพราะว่าช่องที่รถมันจะถูก
ครับ
fix ไว้
ครับ
ประมาณนั้น
ได้ครับ ขอบคุณครับพี่หนึ่ง
ได้เลยครับ
ใช้การสั่งมันก่อน
ได้ของแล้วดีใจเลย
ได้ของแล้วครับพี่หนึ่ง
ดีใจเลย
ได้ใส่แล้วทีจะได้เสร็จ
นี่รอวิ่งอย่างเดียวเลยใช่ไหม
จะรอประกอบพี่ใกล้เสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วก็เพิ่มนู่นเพิ่มนี่
มันเพิ่มเองครับพี่
พี่ บอกว่า ไม่ได้นะเรา ต้อง header อีกนะ